ถึงเวลา กล่าวคำสรรเสริญ พระศาสดายามเย็น ความสำคัญ ดวงจิตทั้งหลายนี่ จะต้องหาที่พึ่ง จิตปุถุชน คือจิตที่ยังหนาด้วยกิเลส ทั่วไปทั้งหลาย ถ้าไม่หาที่พึ่ง มันจะยกขึ้น จากกิเลสไม่ได้ มันก็จะเป็นจิตที่ต้อง ตกต่ำอยู่อย่างนั้น ที่พึ่งนี้ก็คือพึ่งในการที่จะฉุดจิตของเราเนี่ย ให้มันห่าง ออกมาจาก ความโกรธโลภหลง ถ้าไม่มีที่พึ่ง มันห่างออกมายาก ไม่ได้ เห็นอะไรควรโกรธมันก็จะโกรธ เห็นอะไร ก็อยากจะได้ โลภ เห็นอะไร ที่กระแสสังคมนิยมกันอยู่ กลัวจะตกยุคตกสมัยก็จะตามเข้าไป หลงตามกันไป โมหะ ยุคนี้เขาไหว้วัวกัน เขาถือว่าวัวเป็นพระเจ้ากัน เราก็ต้องเอาวัวเป็นพระเจ้าเหมือนเขา นั่นน่ะโมหะ วัวเองสอนไม่เป็น แต่มนุษย์ดันเอาวัว มาเป็นพระเจ้า เอาโค มานำทางชีวิต อย่างนั้นคือโมหะ หลงงมงาย พึ่งผิด หาที่พึ่งผิด ไปพึ่งพระเวทคำสอน ซึ่งโบราณ แต่งเอาไว้ จะเชื่อตามที่เขาแต่งเลย ไม่เอามาวิปัสสนา เอามาหาเหตุผลตามความเป็นจริง เพราะไม่รู้จักว่าระหว่างโคกับคน ภูมิวาสนาของใครสูงกว่ากัน ก็เลยไปถือภูมิต่ำ ถือผี ถือเดรัจฉาน เอามานำชีวิต เขาเรียกว่า สำคัญผิดเข้าใจผิด เรียกภาษาราชการว่ามิจฉาทิฏฐิ นั่นนะ มันต้องเข้าใจให้มันจริงๆนะครับ จะได้รู้ว่าที่เรากำลังจะสรรเสริญ ที่เรานับถืออยู่นี้ มันเป็นของจำเป็นไหมที่จะต้องมานับถือ เพราะเห็นบางคนไม่มีศาสนาก็ได้ ก็มีกิน มีอยู่ มีทรัพย์มีสมบัติได้เหมือนกัน อยู่ในสังคมได้เหมือนกัน อยู่บนโลกกับเขาได้เหมือนกัน ทั้งที่ตัวเองไม่มีศาสนา มันจะแสดงว่า ศาสนาไม่จำเป็นดิ เพราะไม่มีศาสนาก็มีชีวิตอยู่เหมือนกับคนทั่วๆไป อยู่กันได้ ไม่มีใครรังเกียจด้วย ถ้าจะคิดอย่างนั้น คำตอบมันก็ออกมาว่าไม่ผิด แต่ถ้าว่าเข้าใจหลักของจักรวาลจากความจริงแล้วอะ เราเองมีหน้าที่จะต้องให้ตัวเองเนี่ย หายหลงผิด ใช้ชีวิตเนี่ยมันมีชีวิตอยู่ได้ แต่มันต้องอยู่ได้ แบบถูกตรงด้วย คืออยู่เหนือกิเลส อยู่เหนือความ โลภโกรธหลงงมงาย มีชีวิตรอดอยู่ โดยไม่หลงงมงายด้วยไม่ใช่เอาแค่ว่ามีชีวิตรอดอยู่ถือว่าใช้ได้หมด ไม่ใช่ มันต้องรอดโดยไม่หลงงมงาย รอดโดยไม่โกรธ ไม่โลภ ด้วย สักแต่เพียงว่า กินเป็นนอนเป็น ก็100 ปีเหมือนคนอื่นเหมือนกัน คิดอย่างนั้น ก็ยังคิดผิดอยู่นั่นแหละเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่อีกนั่นเอง มันรอดชีวิตในชาตินั้นได้แต่จิตมันไม่ถูกยกระดับ มันไม่ได้เลื่อนชั้นให้ไปสูงกว่านั้นหลังจากตายแล้วนี่ อย่างดีก็จะได้อย่างเก่านะ เกิดมาปวดหัวตัวร้อน ถอนฟัน เหมือนเดิม ฉะนั้นที่เรากำลังทำนี้เป็นงานยกระดับจิต ที่พึ่งนี่แหละ พึ่งคำสอนของท่าน และคนที่เจริญนั้น จะต้องรู้จักสรรเสริญ ในบุคคลที่ควรสรรเสริญ ตำหนิในสิ่งที่คนที่ควรจะตำหนิ รู้ว่าอะไรผิด อะไรถูก ต้องมีตัวปัญญาตรงนั้นเข้าไปด้วย ไม่ใช่ปัญญาแค่เพียง มีฐานะอยู่ทางโลกได้อย่างเดียว มีกินมีใช้ มีลูกหลานครอบครัวเหมือนคนทั่วไป มันไม่จบตรงนั้น จิตมันไม่ได้ยก ขึ้นภูมิที่สูง ก็เลยว่า นี่แหละ ที่พึ่ง หนึ่งเดียว ที่จะพาไปถึงการพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงคือนิพพาน ถ้าทำแล้วไม่ได้ยกอะไร มาทำกันเป็นเพียงรูปแบบให้รู้ว่านับถือศาสนาพุทธเฉยๆ เฮ้ย เสียเวลา เอาเวลาไปทำอื่นๆก็ได้ แต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่ มันเป็นการยกระดับของจิตขึ้นไป เป็นการเพิ่มความศรัทธาความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้า แล้วจะรู้ได้ไงเลื่อมใสมาก ศรัทธามาก หรือน้อยอย่างไร ก็ดูว่า เราทำตามคำที่ท่านสอนนะ เคร่งครัดไหม หรือทำเป็นพักๆ เชื่อเป็นบางเรื่อง เชื่อเป็นพักๆ อารมณ์เสียก็ ตำหนิติเตียนกลด่า หาว่าท่านหลอกให้กระทำเปล่ากระทำฟรี ไม่เห็นมีผลดีในชีวิตอะไรเกิดขึ้นเลยนะ นั่นแหละ คนที่สรรเสริญน้อย กราบไหว้ศรัทธาแบบยัง ไม่เข้าใจ จะมีลักษณะ ผุบผุบโผล่โผล่แบบนั้น ทำวัดก็จะสักแต่ว่าทำไป ให้มันครบครบเสร็จเสร็จเฉยๆ แท้ที่จริง เราต้องการให้ รักและศรัทธา เหมือนกับพระองค์ ทรงพระชนอยู่จริงๆ และได้ผลไหมล่ะ ไอ้ความหวังความคิดอย่างเนี้ย ตรวจสอบแล้วว่าได้ผล หลายคน โดยเฉพาะพวกที่มาเจอกันใหม่ เพิ่งมาคบหา มาสมาคม ในสำนัก ของเราใหม่ๆ เปลี่ยนแนวเปลี่ยนวิถีจากที่เคยทำ จากสำนักเก่า ของตนนั้นมาแล้ว พอมาสวดมาแปลมารู้ความหมาย มีความอิ่มเอิบปิติ ซาบซึ้ง เข้าใจ น้ำตาไหลน้ำตาย้อย มันแกล้งกันไม่ได้แล้วไอ้ตรงเนี้ย นั่นแสดงว่า เริ่มโน้มได้ผลแล้ว หรืออาจจะไม่ใช่ตอนสวด มานั่งนึกถึงท่าน มานั่งสมาธิ มุมใดมุมหนึ่งนึกถึงท่าน ไม่รู้นึกในแง่ใดก็ไม่รู้ล่ะ นึกไปนึกมาสงสารท่านบ้าง รักท่านบ้าง สงสารที่ท่านลำบาก รักที่ท่านมีเมตตา สั่งสอนเรายิ่งกับพ่อกับแม่ สอนในสิ่งที่ไม่มีโทษเจือปนเลย นะ อันนั้นเขาเรียกว่า ศรัทธาด้วยปัญญานะ ไม่ใช่เพราะทำตามกันมานะ เกิดปัญญา ปัญญาเกิด อ้าว บริษัทพร้อม